ขั้นตอนการยื่นคำขอใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว กรณีนายจ้างยื่นคำร้อง ขอนำคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม เข้ามาทำงานกับนายจ้างในประเทศ MOU ตามมาตรา สี่สิบหก แบบนจสอง ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าสู่ระบบการใช้งานผ่านเว็บไซต์ e work permit dot d o e dot g o dot t h เลือกประเภทผู้ใช้งาน นายจ้าง ผู้กระทำการแทน หรือบนจ ขั้นตอนที่ สอง ยื่นคำร้องขอนำคนต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้างในประเทศ คลิกเลือกเมนูบริการ จากนั้นเลือกเมนู นายจ้างยื่นคำร้อง ขอนำคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม เข้ามาทำงานกับนายจ้างในประเทศ MOU ตามมาตรา สี่สิบหก แบบนจสอง จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการยื่นคำขอ หนึ่ง กรอกข้อมูลคำขอ หน้าแรกตรวจสอบข้อมูลนายจ้าง หากไม่ถูกต้องสามารถแก้ไขข้อมูลได้ เสร็จแล้วกดถัดไป หน้าที่ สอง กรอกข้อมูลนำเข้าคนต่างด้าว และข้อมูลการขออนุญาต ต้องกรอกให้ครบถ้วนในช่องที่มีเครื่องหมายดอกจัน เสร็จแล้วกดถัดไป สอง แนบเอกสาร ต้องแนบเอกสารให้ครบถ้วน สามารถคลิกตรวจสอบชื่อเอกสารเพื่อดูรายละเอียดได้ หากต้องการแนบเอกสารเพิ่มเติม ให้กดเพิ่มเอกสาร กดเลือกไฟล์ กรอกเอกสาร แล้วกดยืนยัน เสร็จแล้วกดถัดไป สาม สรุปคำขอ ผู้ใช้งานตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน หากถูกต้องให้กดยอมรับข้อตกลง เสร็จแล้วกดถัดไป ห้า ดำเนินการเสร็จสิ้น เมื่อส่งคำร้องแล้ว หน้าจอจะแสดงสถานะ ส่งคำขอใบอนุญาตเรียบร้อยแล้ว หากต้องการติดตามสถานะคำขอ ให้กดเมนูติดตามผลการพิจารณา ขั้นตอนที่ สาม การติดตามสถานะคำร้องหลังจากนายทะเบียนอนุมัติ กดเลือกเมนู e-tagging เลือกคำขอใบอนุญาต จากนั้นกดลูกศรมุมด้านขวา เพื่อดูรายละเอียดสถานะคำขอ โดยเมื่อนายทะเบียนอนุญาตการยื่นขอโควต้า เพื่อขอ Name List ตามแบบนจสองแล้ว จะสามารถเพิ่มรายชื่อแรงงานเพื่อขอใบอนุญาตแทนคนต่างด้าวได้ และเอกสารตอบรับจากระบบจะแสดงรายการเมื่อนายทะเบียนพิจารณาอนุมัติคำขอเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ สี่ การยื่นขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวแบบบตสามสิบสาม หนึ่ง เลือกเมนู e-tagging รายการคำขอจะมีสถานะรายการ รอยื่นเอกสารเพิ่มเติม ให้แนบเอกสาร Name List อัปโหลดรายชื่อแรงงาน และเอกสารแรงงานต่างด้าว เมื่อเสร็จแล้วกดเพิ่มแรงงานต่างด้าว จากนั้นกรอกรายละเอียดข้อมูลของคนต่างด้าวให้ครบถ้วน และอัปโหลดเอกสารหลักฐานประกอบการยื่นให้ครบถ้วน เสร็จแล้วกดยืนยัน จากนั้นตรวจสอบการชำระเงิน เลือกวิธีชำระเงิน แล้วกดยืนยัน และระบบจะแจ้งเตือนการส่งคำขอเรียบร้อยแล้ว ให้ดำเนินการกดชำระเงิน ใช้แอปพลิเคชันธนาคารสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงิน และสุดท้ายพิมพ์ใบแจ้งชำระเงิน ขั้นตอนที่ ห้า การนัดหมายเข้าศูนย์บริการ กดเมนู e-tagging ระบบจะแสดงรายการคำขอที่ผู้ยื่นคำขอเคยยื่น และจะแสดงสถานะรายการ รอนัดหมาย จากนั้นเลือกวันเวลาสถานที่ เลือกแรงงานต่างด้าวที่ต้องการเพิ่มในวันนัดหมาย แล้วกดยืนยัน ระบบจะแสดงจำนวนแรงงาน เสร็จแล้วกดถัดไป เพื่อตรวจสอบข้อมูลการนัดหมาย หากถูกต้องกดยืนยันการนัดหมาย เมื่อนัดหมายเรียบร้อยแล้ว รายการคำขอจะแสดงสถานะรายการเป็นรอยื่นเอกสารเพิ่มเติม และขั้นตอนที่ หก การแนบเอกสารเพิ่มเติมเมื่อแรงงานต่างด้าวเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร เพื่อออกบัตรใบอนุญาตทำงาน กดไปที่รายการคำขอเพื่อแนบเอกสารเพิ่มเติม แล้วกดดูรายละเอียด จากนั้นกดอัปโหลดแนบเอกสารครั้งที่สอง เมื่อครบถ้วนกดบันทึกและส่งเอกสาร เมื่อยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้ว สถานะจะถูกปรับเป็นรอตรวจเอกสาร หลังจากนั้นคนต่างด้าวจะต้องเดินทางไปจัดเก็บอัตลักษณ์ และออกใบอนุญาตทำงานที่ศูนย์บริการตามนัดหมาย เมื่อออกบัตรเรียบร้อยแล้ว สถานะจะแสดงเป็นดำเนินการเสร็จสิ้น ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ e work permit dot d o e dot g o dot t h และเพจ DOE e-WorkPermit หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร หนึ่งหกเก้าสี่ สายด่วนกรมการจัดหางาน